นี่เลยเมื่อกี้นึกว่าจะมาด้านนู้น <laughs> มาด้านนี้มาด้านนี้
โอ้โห สุดยอดจริงเลยอ่ะ
นี่วันนี้แฟนคลับเยอะจริงๆเลยแต่ละคนนะคะให้น้องๆเดี๋ยวเขาทักทายแฟนคลับกันหน่อยละกันเนาะ
มาคุณรอนก่อนเลย
ครับสวัสดีครับผมรอนเอ5ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีแฟนคลับเอมน้ำสวัสดีแฟนคลับ
โอ้ยไม่ใช่
ดิฉันเป็นคนมีมารยาท
ตอน เดี๋ยวก่อนผมขอบอกเลยสมัยคุณพัชชาประกวด AF นี่ผมเป็นแฟนตัวยงเลยเพื่อนๆผมเห็นคุณพัชชาออกทีวีเมื่อไหร่กรี๊ดเมื่อนั้น
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ตกใจ
กระเป๋าตังค์หายไม่ใช่
ขอบคุณค่ะ
พี่พัชชาจะชงมาทำไมครับชงผมก็ตบสิครับมาครับต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะน้ำค่ะ
เย้
เรียกได้ว่าเสียงกรี๊ดที่ทำให้แบบว่ารุ่นเด็กอย่างเราสองคนนี่คือเขินอายไปเลยทีเดียว
แทบจะเรียกรถกลับเลยเหรอฮะเนี่ยไม่ครับมาครับต่อไปครับ
<laughs> รุ่นใหญ่
สวัสดีค่ะเอมค่ะ
เดี๋ยวนะคะ พี่รอนและพี่พัชชาไม่ต้องน้อยใจ
โอ้โห เขาบอกนิดนึง
เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราเห็นเสื้อแฟนคลับกับป้ายอยู่รอบๆนี้ไหนเสื้อแฟนคลับพี่พัชชาเมื่อกี้นี้เห็นแวบๆมาหน่อยมาหน่อยยกมือนิดหนึ่ง
ทีมป้าทีมป้า ต้องเข้าใจนะคะว่า
ด้านโน้นด้านโน้น
สังขารศิลปินขนาดนี้แล้ว
ครับผม อ๋อ
เอาไหวใช่ไหมบัตรนั่งบัตรนั่ง
เฮ้ยแต่ดูอายุก็20 21อยู่นะใช่ไหมครับผม
คิดดูสิคะว่ามันเป็นแฟนคลับพัดตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ผมว่าน่าจะ อะไรนะ
ป
ป
.5 ป.5
.5
ว่าไม่ได้นะตอนนั้นเรากดโหวตให้ด้วย
นะ กดโหวตคุณพัชชาคือสมัยคุณพัชชานี่นะครับโหยผมนี่ปลื้มมากน่ารักเสียงดีคือตอนนี้ก็ยังปลื้มอยู่ยัง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สวยอยู่
ค่ะ แต่ว่าหันไปปุ๊บ
ค่ะ
ฮะ ดูเองสิครับสวยมากเลยอะ
เอาเป็นว่า เดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะได้ร่วมกิจกรรมดีๆนะคะกับเหล่า AF ด้วย
ผมหันไปเห็นริมฝีปากสีแดงแบบนี้เนี่ยผมต้องแบบแกล้งทำเป็นมองทางอื่น สวยจริงเลยฮะ
เอ๊ะ ถามเขาก่อนว่าเขาอยากอยู่ใกล้หรือเปล่า
ผมขออนุญาตยืนตรงนี้แล้วกันครับเดี๋ยวมันจะทำงานไม่ถูกครับโอเคครับผมอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ค่ะเรามีกติกานะคะของเกมให้ได้ร่วมสนุกกันนะคะง่ายๆเลย
พี่หลินเอาเลยครับ ฮะ ครับ
น อันนี้เนี่ยทุกคนรู้จักกันแน่นอนเกมนี้ เก้าอี้ดนตรีค่ะ มันเป็นเกมที่ใหม่มาก
เฮ้ย
นะคะใหม่มาก
เล่นเก้าอี้ดนตรีเลยฮะ
นี่ผมคิดมาเลยเก้าอี้ดนตรี
นี่ดิฉันไม่น่าทำหน้าอ๋อไปเลยเมื่อกี้
โอ้โห
ทำหน้าแบบอ๋อเหมือนโดดยางอะแก
คนลุก ไม่ นะครับผมแต่จริงเราไม่รู้นะ
เอางี้ดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวเราให้แฟนคลับนะคะขึ้นมาทั้งหมด
จ้ะ
4 คน
มาเลยใครอยากขึ้นมาขึ้นมาเลย
เอามาเลยค่ะ4 คน4 คน
เอาแฟนคลับพี่โรนแฟนคลับพี่พัชชาแฟนคลับพี่น้ำพี่เอมาขึ้นมา
สี่คนนะ
ด้านนี
เป็น
ครับ
ตัว้แทนแฟนคลับใช่ไหมครับผมอ้าวสวัสดีครับ
ค่ะไปหาพี่รอนใช่ไหมค
โอ้โหเฮ้ยอันนี้
มาแล้ว
ะ
มาเป็นสสารเลยมาอยู่ด้านหลัง
อันนี้แบบว่ามา
ครับผม
เดินขึ้นมาเลยนะคะเดินขึ้นมาเลยค่ะอีก2 คน
เชิญ
คือ
ค่ะอีก2 คนมา
นะ
อีกสามเดี๋ยวอีก3คนที่ขึ้นมาต้องดูขนาดตัวไว้นะครับเพราะว่า
เลย
โอ้โห
คนนี้ขึ้นมาตัวเท่านี้
ตัวใหญ่มาก
ค่ะ
เก้าอี้ดนตรีมาคือนั่งทับนะ
ตัวสูงกว่าคุณรอนอีกมาครบหรือยัง
เมื่อกี้นี้ รอบที่แล้วเวทีเราเล็กไปเลยนะคะเจอแฟนคลับ
สอง อ่ะเหลือแฟนคลับใครครับ
มาเลยค่ะอีกสองขออีกคนขออีกคนหนึ่ง
อ่ะเหลือขออีกคนนึงครับอีกคนนึงครับคนไหนเอ่ยมาเลยครับมาเลยครับคนไหนเอ่ย
มาแล้วค่ะ
มาเล
น้องเดินอยู่เดินอยู
ย ทีม่ป้าพัชชามา
โอ้ย
จ้า
พี่พัดทีมป้าพัชชาเลยนะโอเคโอเค่
นี่ นี มาเลยครับมาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย
ค่ะ
อ่ะกติกาเป็นยังไงบ้างครับผม
กติกาก็ง่ายๆค่ะนะคะเราก็ไม่รู้จักกันเลยนะคะเก้าอี้ดนตรี นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีเพลงเปิดนะคะก็แย่งเก้าอี้กันนะคะแหมไม่อยากอธิบายเลยเกมนี้
ใช่ เกมนี้เล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆอนุบาลเขาก็เล่นกันแล้ว
แต่ว่ามันเป็นเกมที่ใหม่นะคะเอาเก้าอี้ดนตรีมาแล้วจ้ะก็แย่งกันไปนะจ๊ะเก้าอี้ใครที่ออกไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอทางด้านล่างนะคะเพราะว่าใครที่ออกไปเนี่ยเรามีบัตรคอนเสิร์ตให้ด้วยนะคะเดี๋ยวรอทางด้านล่างด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ โอ้ย โอ้โห ลุยเลยครับขออนุญาตทำเสียงแบบคุณน้ำได้ไหมครับเฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นเกมเก้าอี้ดนตรีดีกว่าฮะสุดยอดเลยต้องห้าวๆนิดนึงโอเคล้อเล่นล้อเล่น
ค่ะ เราจะมีทั้งหมด 4 8 8 ท่านนะคะตอนนี้เก้าอี้ก็จะเป็น
ครับผม ครับ จ้ะ
7 ตัวนะจ๊ะ นะคะ
อ่ะโอเคครับ
ก็ ดูเอาละกันนะคะว่าใครสันทัดมากกว่ากัน
รุ่นอ๋อพวกผมต้องเล่นด้วยใช่ไหมครับอ๋อเล่นด้วย
ต้องเล่นด้วยนะคะต้องเล่นด้วยนะคะ
ต้องเล่นด้วยต้องเล่นด้วยอ่ะแล้วครับผมก็กติกาเก้าอี้ดนตรีตามหลักสากลเล่นกันทั่วโลกทั่วไป
ค่ะ เก้าอี้ดนตรีค่ะรออธิบายนิดนึงนะคะกติกาสากลค่ะ
ผม
ฮะ
กติกาเนี่ยจริงๆผมจะบอกว่าผมเกิดไม่ทันครับไม่รู้ว่าเก้าอี้ดนตรี
ไม่ทัน
โอ้โห
เล่นยังไง
ใช่ไหมโอ้
ไม่ทันจริงๆนะ
ทุกคนนำหน้างงมากเลยจริงเหรอ
แม่ไม่ค่อยเอาตัวรอดเลย
เอาว่าเดี๋ยวยกให้พี่ MC อธิบายดีกว่าว่าเล่นยังไง
อ่ะมาครับผม
อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมีเพลงให้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็เพลงหยุดเมื่อไหร่นะคะก็ไปแย่งเก้าอี้กันนะจ๊ะ
จ้ะ
ครับผม
มีทั้งหมด8 คนเก้าอี้มี7 ตัวนะคะใครนั่งไม่ลง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ก็
พี่ประชา
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ
อย่านั่งดิครับเขายิ่งเรียกเราป้าอยู่พี่ประชานั่งเดี๋ยวคนก็จะมองว่า
คือนั่งคนแรกแล้วอ่ะ
เขาจะมองว่าพี่ประชาเข่าเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ได้ไม่ได้เราต้องแข็งแรงครับพี่
จริงๆแล้วอาจจะสงสัยพี่ประชาทำไมดูตัวเล็กเปล่านะคะน้องใส่ส้นสูงเข่ายัง
อ๋อ
ค่ะ
ได้อยู่
โอเคโอเค
ให้พี่เดินรอบ Impact ด้วยส้นสูงพี่ไม่โอเคแล้ว
เข่าเริ่มปวดแล้วตอนนี้
พี่บัญชาบอกว่าคิดถูกมากเลยที่ใส่
ผ้าใบ
ผ้าใบ
เข้าไปมานะเพื่อการนี้โดยเฉพาะอ่ะถ้าพร้อม
ค่ะ
อ่ะ
แล้ว
พร้อมไหมคะ
เพลงพร้อมนะฮะพร้อมแล้วเพลงมาครับผม
Music
ถือว่าเป็นเพลงที่เพราะมากเลยนะฮะ
ยังครับ
อ้าวเหรอผมก็มาผมนึกว่ามาแล้ว
ซ้อมแป๊บหนึ่งซ้อมแป๊บหนึ่ง
มาแล้วเพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว 1 2 3ไปครับ ถือว่าเป็นเพลงที่โอเคเอ้าเร็ว เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยใครไม่เต้นไม่ได้เต้นด้วย
อันนี้เหมือนมาเดินจงกรมกันเลยนะเนี่ย
แฟนคลับเต้นด้วยแฟนคลับเต้นด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาด้านล่างปรบมือหน่อยด้านล่างปรบมือได้ด้านล่างปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว
เออ เฮ้ยเร็วเร็วรอเร็วรอเร็วพี่มันเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
พี่บัญชาครับ
พี่พัชชา
เดี๋ยว
เราสองคนเข้าใจว่ากติกานี้พี่ไม่คุ้นเคย
คือผมบอกแล้วว่าเราอย่าทำตัวอ่อนแอครับพี่
ไม่
พอพี่เปิดมาถึงพี่แบบ
เกมนี้เป็นเกมใหม่พี่เขาไม่คุ้นเคย
เขายิ่งเราเรียกป้าป้าอยู่แบบเนี้ยเอาใหม่แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัวพี่ชา
แล้วคนที่แย่งพี่พัชชา แฟนคลับพี่พัชชานั่นเองนะคะ
ขอฮะ พี่พัชชามีอะไรจะพูดกับเหล่าแฟนคลับที่วันนี้มาเชียร์กันหรือเปล่าครับเนี่ย
มัวแต่ตั้งใจเต้น
ฮะ แล้วเป็นไงล่ะ
เป็นงานที่ไม่ถนัด เพลงปิดปุ๊บมันยังเต้นอยู่เลย
กำลังงงอยู่สมาธิไม่มีไม่เป็นไรครับผมพี่พัชชายืนเชียร์อยู่ข้างๆได้ไหม
ค่ะ ดีค่ะ
มาครับผมเชียร์แฟนคลับ
เก็บป้าขึ้นมาก่อน
เชียร์ลูกทีมพี่พัชชา
เอาให้ได้นะแย่งเก้าอี้ฉันไปเนี่ย
<laughs> มีการแอบดูด้วยอ้าวโอเคครับมาครับ music ครับ
แม่บอกว่าเจอเนื้อคู่
มีสมาธินะ
กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้
เย่ เย่เย่
เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม ได้กลับพูดว่า I love you
โอ้ย มีการไลน์มีการไลน์
เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้แฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึง
โอ้ยจริงๆจำได้เปล่าวะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่มี
อันนี้ต้องลุ้นแฟนคลับตัวเองแล้วเนี่ย
เต้นหน่อยเต้นหน่อย เพลงหยุดยัง เฮ้ยเร็ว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  เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เฮ้ยแป๊บนึง
นั่งโอ้ไม่ใช่
ไม่เผื่อฟุกไง โอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันเป็นช็อตทำร้ายจิตใจผมมากเลยอะตอนที่เอมหันไปแล้วไม่มีเก้าอี้นั่งแล้วอะแล้วนั่งตักเขาอีกอะ
คิดว่ากรณีคล้ายกันนะคะ
ฮะ ครับผม
เพราะว่าเต้นเยอะกว่า
เซ็งเลย
เต้นไปแล้วลืมมัวแต่เต้นลืมหันไปมองว่าเก้าอี้หาย
ไม่เป็นไร ลูกทีมยังอยู่ไม่เป็นไรมาครับผมมา
ค่ะ ส่งตัวแทน นี่เป็นการบ่งบอกว่าศิลปินของเราแข็งแรงมากนะคะ
ใช่
ไม่ได้เก้าอี้เลยทั้งสองคน
มาถึงศิลปินหลุดไปแล้วสองมาครับผมอ่ะลุกครับเอาเก้าอี้ออกครับผม นะ เอาเก้าอี้ออกหนึ่งตัวเอาแล้วครับผมตอนนี้ ไม่เป็นไร
เฮ้ยเอ้า
อ่ะ
โอ๊ยเฮ้ยเอ้าเอาหมดเลยเหรอ
ไม่เป็นไร
อ่ะ
เฮ้ย
เอาแล้วไงไม่เป็นไรเอ็มถึงแม้เอ็มไม่อยู่แล้วน้ำยังอยู่ครับผมไม่เป็นไรอ่ะ
ก่อนเหลือ 4 ตัว
ยัง น้ำยังอยู่ น้ำยังอยู่
อั นี่ผู้เข้มแข็ง ไม่ยอมปล่อยเก้าอี้ให้ใคร
น้ำ ความหวังทั้งหมดอยู่ที่น้องน้ำแล้วนะถ้าน้องน้ำออกผมวางไมค์ลงจากเวทีเลยไม่เชียร์แล้ว
แฟนเธออีกทีจะรีบโทรมา
มาครับผม แล้วครับ
ความโสดประมาณ เป็นร้อยไม่เป็นร้อยอีกนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเจอตัวแม่
พยายามดูเก้าอี้ไว้ พยายามเก้าอี้ไว้ โอ้ยคุณรอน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 ดูเก้าอี้ด้วยคุณรอน เอาเร็ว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  เร็ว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 
เจ็บหูซ้ายเลยลงว่าต้องลุกมา
ไอเนี่ยไม่เต้นเลยนะสมาธิดีมาก
เฮ้ยรอนรอนรอน เฮ้ย แกเกิดมาเพื่อฆ่าศิลปิน แกเกิดมาเพื่อฆ่าศิลปินจริงๆเลย
ศิลปินไม่มีใครอยู่เลยดูดิ
คือจะบอกว่าตอนนี้ศิลปินออกหมดแล้วนะครับ
พี่
ไม่ดีแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้แฟนคลับแต่ละคนเนี่ยเล่นกันเองดีกว่า
เอา
กลับบ้านกลับบ้าน
ยังอยู่ให้กำลังใจกันก่อน
ยัง
ตามที่ตั้งใจไว้นี่คือว่า
เซ็งเลย เซ็งเลยอ่ะ
กะว่าแฟนคลับออกแล้วจะให้ของที่ระลึก
โอ้ เซ็งไม่
กลายเป็นศิลปินออกหมดเลย
คือก่อนออกจากบ้านตาขวากระตุกแล้วอ่ะว่าวันนี้ไม่ต้องเจอเรื่องไม่ดี
คือ ศิลปินเนี่ยศิลปินอยากได้ของที่ระลึก
อ๋อเหรอโอเคไม่เป็นไรเชียร์ลูกทีมได้ครับคุณรอนครับมาลุกครับผมมา
อ่ะเชียร์
เอาแล้วไงครับ
มา
ถ้าเกิดพร้อมแล้ว
ไม่รู้ใช่ไหมว่ารางวัลเป็นเก้าอี้อ่ะ
นี่ครับ
กลัวแล้ว
พลาดเพราะอะไรรู้ป่ะศิลปินทุกคนเต้นหมดเลยไง
ถูกคนสวย
น้อง
นะครับ
มาโยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมด
มองที
เอาเร็วเร็ว้
แล วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหา
คนนี้นิ่งมากเลยยัง
ว่าเราเป็นคน เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มีแต่อยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเธออีกทีจะรีบโทรมาให้ที
เยอะเลย
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเธอโดนฆ่าแทน
มันเบียดกันตกเก้าอี้เลยอ่ะ
เยอะ เบียดกันแรงมากเลยนะ
ไม่เป็นไรครับเพื่อเก้าอี้เราต้องแย่งชิงครับผมไม่เป็นไรครับผม
อ้า
สองคนนี้ยืนเชียร์เพื่อเพื่อนก่อน
วเดี๋ยวสองท่านรอด้านนี้เลยค่ะรอด้านนี้รอด้านนี้
จะเหลือเก้าอี้ตัวเดียว
เชิญด้านนี้เลยครับผม
นะครับผม เอาละไงครับเหลือสองคนแล้วครับ
คนสุดท้ายต้องเอาออกหรือเปล่าคะ
เก้าอี้ตัวเดียวครับ ตัวนี้เก้าอี้ตัวนี้จะเป็นของใคร ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวก่อนนะต้องบอกก่อนสองคนต้องเต้นด้วยถ้าไม่เต้นเนี่ยไม่ได้เลยผิดกติกา
ค่ะ
เต้นแรงๆลีลาด้วยเต้นแรงๆเต้นหนักๆนะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะตัดสินกันที่ลีลานะคะ อ่ะถ้าพร้อมแล้ว
โอเค
music
มาครับ
ความโสดประมาณกระปิดกระปายกระปิดกระปายกระปิดกระปายโสดแต่เป็นร้อยเป็นร้อยนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้
เฮ้ยแกเอาอะไรเลย
แต่มองเก้าอี้ด้วย
เวลา ย่อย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 โอ้ยเซ็งเลยเจอตัวแม่เต็มเต็ม
เดี๋ยว รีบ
โปรโมชั่นดีๆความสดแบบนี้ไม่มีมาก่อนวันนี้ มาเช็คเรตติ้งยืนยันจริงๆ อีเมล WhatsApp ไลน์หรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อย บอกเลยนะจุดจุดนี้รีบจีบเลยพี่ความโสดหนูมีไม่น้อย พูดเลยอย่าหยอดนะคะ
เอามือกัน
เดี๋ยว
อ้าว
เฮ้ย
โอ้โหแกมัวแต่เต้น
นี่ไงนี่
มัวแต่เต้น
มัวแต่เต้นไม่ได้มองเก้าอี้
เฮ้ยแต่ลีลาเขาดีมากเลยอ่ะชอบอ่ะอะไรนะจ๊ะอะไรนะอะไรนะพูดจะพูดว่าอะไรนะ
ฮะ เขาบอกว่า เอาบัตรไว้ก่อนคือบัตรเดี๋ยว
แล้วนี่ไปอาบน้ำมาตอนไหนเนี่ย
บัตรจะแจกทุกคน
อ๋อไปก่อนนะครับแต่ผมชอบลีลามากเลยเวลายังเหลือไหมครับให้เขาโชว์สักท่อนหนึ่งได้ไหมครับอ่ะเพลงมาครับผม1
ก็
2 3โอเคเหนื่อยให้เขาพักก่อน
พอแล้ว อ่ะงั้นเดี๋ยวเชิญเลยค่ะแฟนคลับอยู่ตรงกลางเลยนะคะเดี๋ยวเราให้จริงๆแล้วมีให้ทุกคนนะเดี๋ยวเราจะให้บัตรนะคะส่วนคนที่ชนะเนี่ยเดี๋ยวเรามีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ
ขออนุญาตบัตรคอนเสิร์ตอยู่ที่ผมเอง
ส่วนน้องอื่นก็จะได้บัตรคอนเสิร์ตนะคะได้เลยค่ะหนูเข้าไปดูได้เลยนะคะ
ไม่ได้เล่น
ดูจะ
แล้ว
ไม่ได้เล่นเลยเข้าไปเป็นผู้ชมไม่ได้ แจกให้แฟนคลับเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีหมอนให้ด้วยนะคะสำหรับแฟนคลับที่ขึ้นมาร่วมสนุกนะคะ
เย้ เหลือเวลาทีมงานบอกเหลือเวลา5 นาทีเดี๋ยวแจกของรางวัลเสร็จเนี่ยใครอยากดูคนนี้เต้นบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว อ้าวเฮ้ยไม่ดูเลยโอเคลงจากเวทีเลยแล้วกัน
อ้าว อ่ะเดี๋ยวเราให้น้องๆมอบบัตรให้เลยดีกว่านะคะแล้วก็มีของที่ระลึกนะคะจาก
จ้ะ
True Move H 4G ด้วย
รับไปเลยโทษนะครับขยับมาด้านหน้าก็ได้ครับอีกนิดเดียวจะสิง backdrop แล้วนะครับผม
นี่ นะ เก็บบัตรไว้เอง
เฮ้ยคุณน้ำคุณได้เข้าอยู่แล้วคุณไม่ต้องใช้บัตรคุณน้ำครับคุณ
ไม่ยอมให้
VIP คุณเข้าได้อยู่แล้วครับมาเลยครับผมมา
คือบัตรสวยไงใช่ไหมอยากได้
แจกเลยอ่ะพี่รอนครับพี่รอนแจกของดีเลย
เชิญเลยค่ะ
พี่เอ็มพี่น้ำแจกเดี๋ยวแจกหมอนด้วยนะครับพี่เอ็มพี่น้ำพี่พัชชาด้วย
แจกให้เลย เพียงพี่น้ำนะคะ
ครับ อ่ะ ตรงนี้นะตรงกลางนิดนึงครับขยับมาด้านหน้านิดนึงนะพี่ โอเค
มีหมอนด้วยนะคะแจกหมอนให้ด้วยมีหมอนให้ด้วย
ว้าว เหลือ5 นาทีเดี๋ยวเราจะขอคุยกับศิลปินทั้ง4ท่านเล็กน้อยเกี่ยวกับคอนเสิร์ตครับ
จ้ะ คนชนะมีกระเป๋าให้เพิ่มนะคะ
แน่
อ่ะขยับเข้าใกล้ๆรักกันนิดนึงรักกันนิดนึง
เอาเพลงมาเพลงมาเอาไม่ใช่
ขยับเข้าเลยขยับเข้ามา
จะให้เต้นอะไรนักหนาเนี่ย
โห น้องก็เข้าใจว่า ถ้าแพ้น้องจะได้บัตรและคนชนะได้อย่างอื่น
ทำไมอ่ะ อ๋อได้
น้องก็เลยสละเก้าอี้ให้เลยนี่
โอเคครับน้องชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ น้องโจครับน้องโจขอดูลีลาสักครั้งหนึ่งได้ไหมท่าเมื่อกี้เลยนะครับอ่ะโอเคครับ1
นะฮะ
2 3 music มา
เหนื่อย
โสดประมาณ
เออ
โสดแต่ยังเป็นร้อยแต่ยังเป็นร้อย
โอ้ย เดี๋ยว
นี่
สุดยอดมากเลย
วันนี้เขาก็บ้าจี้นะส่งอะไรออกไปเต้นหมดเลย
ความโสดประมาณ
ถือว่า เอ้าต่อครับ
ไปไปโสด
พี่รอนพี่รอนพี่รอน
น้อย
พี่รอนพี่รอน
200โสด
พี่เอ็มครับพี่เอ็ม
ก็ได้เวลาย่อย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 
โอเคครับผม
โอ้ยเซ็งเด็กเธอ
ถือว่าดีมากเลย music มา
เฮ้ย
ความโสดประมาณ
พอแล้ว
เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้ลงจากเวทีพอดีนะคะ
โอเค
เดี๋ยวให้
ค่ะ
พี่พัชชาละกันนะคะฝ่ายพิพายเดี๋ยวเพราะว่าคอนเสิร์ตใกล้เริ่มแล้ว
ค่ะในฐานะปูชนี
โอ้โห
ไม่ใช่ ยะบุคคล
อันนี้ย้ำเองนะพี่ประชาพี่ประชาพี่ย้ำเองนะ
แห่งบ้าน AF นะคะ ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนมาเจอกันแบบนี้นะคะรับรองว่าคือทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เข้าไปข้างในฟินกว่าแน่นอน เห็นสีปากเอ็มไหม
โอ้โห พูดถึงความพร้อม
พี่ยอมมากจริง
อ่ะเอ็ม
รับรองว่าแซ่บรับรองว่าแซ่บ
คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างครับวันนี้เตรียมความพร้อมมา
จะบอกว่ามันเป็นวันที่เอมติดตามเรารู้แต่ AF1 นะคะแล้ววันหนึ่งคือได้ยืนบนเวทีเดียวกับพี่พัชชา พี่รอนและพี่ๆทุกๆคนมันคือแบบตำนานจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เข้าไปมีความสุขด้วยกันเพราะว่ายังไง ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับใครบ้านเดียวบ้านคู่หรือบ้านไหนนะคะ เราก็เป็นบ้านเดียวกัน
น้ำเหรอครับน้ำเหรอครับ
น้ำค่ะ
ใช่ก็เหมือนกันค่ะก็คือเหมือนอย่างเมื่อวานเนี่ยเป็นวันซ้อมเราก็รู้สึกได้เลยว่าทุกคนเนี่ยเต็มที่มากกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่แล้ว
มันถือเป็นเหมือนแบบว่าสิริมงคลแก่ชีวิต
โอ้โห
ที่ได้ขึ้นเวทีเดียวกับเราซุปตาของประเทศไทยแถวหน้าเนี่ยทุกๆคนเลย
ถอยเท้าทำไมครับพี่ประชา
พอยเท้าขนาดนี้
ข้างหลังโดนบัง
โอเคพี่รอนครับผม
อ่ะพี่รอนค่ะพี่ใหญ่เลย
ได้ครับอ่ะร่วมเลยครับผมนะครับก็ฝากไว้ครับ ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า AF ครับ เราเดินทางมาตลอดถึงซีซั่นที่ 12 แล้ว แล้วก็เวทีนี้ก็ให้กำเนิดครับศิลปินหรือว่าคนเข้ามาทำงานในวงการเนี่ยค่อนข้างเยอะ ผมรับรองครับว่าวันนี้ทุกคนจะซึมซับบรรยากาศ แล้วก็ครอบครัวของ AF เนี่ยจะได้เห็นว่าพลังของพวกเรานักล่าฝันเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากแค่ไหนนะฮะยังไงก็อยากให้ทุกคนภูมิใจครับ ขอเสียงเป็นกำลังใจให้พวกเรา AF ได้ไหมครับหนึ่งทีได้ไหม
อ่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะก็เชื่อว่าเดี๋ยวทุกคนนะคะคงจะได้ติดตามนะคะ ความสนุกความมันนะคะกันในคอนเสิร์ตครั้งนี้อย่างแน่นอนทางด้านในตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับทั้งสี่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เลยนะคะและเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเรายังมีศิลปินนะคะที่จะมาขึ้นนะคะเวทีกันที่ทรูโมเมนต์ 4G.